โครงการชุมชนยิ้มได้เกิดขึ้นเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนและส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นเพื่อให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว
แรกเริ่มเดิมทีนะคะ ป้าสานเข่งปลาทูค่ะแล้ว เอาเศษไม้ไผ่ของที่ทำเข่งปลาทูนะคะไปเผาถ่านเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในครัวเรือนต่อมาได้รู้จักกับโครงการส่งเสริมอาชีพของปตท.จากเดิมที่ถ่านเราแค่ใช้ในครัวเรือนกลายเป็นถ่านที่มีคุณภาพสามารถดูดกลิ่นได้รายได้ของป้าเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนค่ะและยังเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้ชุมชนต่างๆทั่วประเทศมาดูงานค่ะ
ปตท.ได้นำองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาปรับใช้พัฒนาเตาเผาถ่านที่สามารถใช้เวลาเผาไหม้น้อยลดเขม่าวควันที่เกิดจากการเผาไหม้โดยร่วมกับปราชญ์ชุมชนและองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะนาวการเผาถ่านดูดกลิ่นจะเริ่มจากการนำข้อไม้ไผ่เหลือใช้มาจัดเรียงในเตาเพื่อทำการเผาแล้วเผาเป็นเวลาสองชั่วโมงนำถ่านไม้ไผ่มาบดเป็นผงละเอียดแล้วนำผงที่ได้หนึ่งกิโลกรัมผสมกับแป้งมันหนึ่งขีดโดยใช้น้ำเป็นตัวกลางนำผงถ่านที่ผสมแล้วมาขึ้นรูปตามแม่พิมพ์แล้วนำไปตากแดดจนแห้งและแข็งตัวก่อนจะนำมาใส่บรรจุภัณฑ์ปัจจุบันการเผาถ่านดูดกลิ่นก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวรวมถึงการสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นภายในชุมชนบ้านท่ามะนาวอีกด้วยสามารถสอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ สาม หก หก แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง